เด็กมันกันหลัง
ทำอะไรคะลูก โบกมือบ๊ายบายทุกคนก่อนเลย หนูมีท่าพิสดารฮัลโหล หนูมีท่าพิสดารนะคะ นี่นะคะ
ปลา
โอ้ ดูปลาเหรอลูก
ดู
ปลาอะไรคะ
ค่ะ
วันนี้แม่หมากลับดึกเปล่าเนี่ย อดไปเที่ยวซีเคเลย พ่อจะพาไปเล่นเครื่องเล่นสักหน่อย อดไปเล่นเลย ไหนหันมาหาพ่อสิ หันมาสิ ไปเปล่าวันเนี้ย ชวนป้าปูดิ อุ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร
ไง
เสียงอะไร เสียงอะไรคะ ไอ้เจนมันกลัวแล้วนู่นน่ะ ไอ้เจนมันกลัวแล้ว หนูไม่กลัวลูก
เอาคันหลัง คันหลังคันหลัง
กลัวไหม หนูกลัวไหมลูก กลัวไหมคะ กลัวไหม กลัวไม่กลัว
นี่
กลัวไม่กลัวคะ แต่ละวันหนูก็จะมีท่าพิสดารให้พ่อกับป้าปูเรื่อยนะ
ดัน
นะ
ดัน
ไหนป้าปูจ๋าอยู่ไหนป้าปูจ๋าอยู่ไหน
ไหน
ป้าปูจ๋าอยู่ไหน วันนี้ใครดื้อ
โน
โน วันนี้ใครดื้อ
ต่อ
ใครดื้อคะ
มกใจ
ใครดื้อคะ ใครดื้อคะ
ตาไป
ใครดื้อคะ
ยิ้ม ยิ้มนะ
<laughs> ใครดื้อ ใครดื้อ บอกก่อนเร็ว เอวาจากแหวกครับ รักป้าปูเปล่า ไหนป้าปูอยู่ไหน ชี้ดิ รักครับ ไปเที่ยวไหม พ่อถามเนี่ย ไปเปล่า ไปเที่ยวไหมครับ ยายโทรมาเปล่าวันเนี้ย ยายโทรมาเปล่า
ยาตาตาตา
เอาขึ้นคาร์ซีทจะไปเที่ยวอ่ะ นั่งเลยขึ้นนั่งเลย ถ้าจะไปเที่ยวขึ้นคาร์ซีทเลย ขึ้นเลย ขึ้นคาร์ซีทเลยถ้าจะไปเที่ยว เด็กดื้อ เอามานั่งคาร์ซีทดีๆ นั่งนี่ เอาไอ้เจนกัดแล้วมั้ง เจนกัดแล้ว <laughs> ไอ้เจนกัดแล้ว เจนกัดแล้ว เจน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายทุกคนนะ บ๊ายบาย <laughs> ยิ้มสวยๆก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อนครับ นั่งดีๆ นั่งดีๆ อ่ะ เด็กดื้อเด็กดื้อ เจ๊นั่งลงครับ เจ๊นั่งลง เออ เจ๊นั่งลง บ๊ายบาย บ๊ายบาย